จังหวัดบุรีรัมย์เตรียมจัดงานเทศกาลภูเขาไฟกระโดงชมแสงสีเสียงสุดยิ่งใหญ่ตระการตา สิบสี่ถึงสิบหก มีมกราคมนี้ จังหวัดบุรีรัมย์เตรียมจัดงานเทศกาลภูเขาไฟกระโดงชมการแสดงแสงสีเสียงตำนานรักภูเขาไฟกระโดงสุดยิ่งใหญ่ตระการตาระหว่างวันที่ สิบสี่ ถึงวันที่ สิบหก มกราคม หวังกระตุ้นส่งเสริมการท่องเที่ยวสร้างรายได้ให้ผู้ประกอบการพ่อค้าแม่ค้าภายใต้มาตรการควบคุมป้องกันโควิด สิบเก้า อย่างเข้มข้น จังหวัดบุรีรัมย์เตรียมจัดงานเทศกาลภูเขาไฟกระโดงประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ที่สวนอุทยานภูเขาไฟกระโดง เพื่อส่งเสริมการท่องเที่ยวและกระตุ้นรายได้ด้านการท่องเที่ยวพร้อมกระจายรายได้ให้ผู้ประกอบการพ่อค้าแม่ค้าและประชาชนในพื้นที่ภายใต้มาตรการควบคุมป้องกันการแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า ของกระทรวงสาธารณสุขอย่างเข้มข้น โดยธีมงานในปีนี้คือปฐมบทแห่งภูเขาไฟซึ่งจะนำเรื่องราวเล่าขานเรื่องเล่าทางภูมิศาสตร์วิทยาศาสตร์ประวัติศาสตร์รวมไปถึงตำนานความเชื่อของจังหวัดบุรีรัมย์ในฐานะเป็นเมืองที่มีภูเขาไฟที่ดับแล้วมากที่สุดในประเทศไทยมาบอกเล่าให้กับผู้เข้ามาเยี่ยมชมงานได้ชมผ่านรูปแบบของนิทรรศการและการแสดงแสงสีเสียงในชื่อชุดอัปสราโชว์อย่างยิ่งใหญ่ตระการตาพร้อมทั้งมีการจำลองการระเบิดของภูเขาไฟกระโดงซึ่งจะมีการระเบิดทุกๆชั่วโมง นอกจากนั้นยังมีการจัดซุ้มไฟประดับตลอดทางเดินขึ้นปากปล่องภูเขาไฟเจ็ดร้อยเมตรให้ประชาชนได้ถ่ายภาพมีการจัดลานวัฒนธรรมนำร้านค้าผลิตภัณฑ์และอาหารพื้นเมืองที่มีร้านค้ามากกว่าเจ็ดสิบร้านมาให้บริการอาหารและเครื่องดื่มนอกจากนี้ยังมีกิจกรรมอื่นๆอีกเช่นกิจกรรมบวงสรวงศักดิ์สิทธิ์บริเวณหน้าพระสุภัทรบพิตรกิจกรรมสวดมนต์ปฏิบัติธรรมน้อมนำจิตใจที่บริเวณลานด้านหน้าองค์พระสุภัทรบพิตรในช่วงเย็นของทุกวัน นายปิยพลวงศ์ประสิทธิ์ผู้ดูแลการจัดงานได้กล่าวว่าการจัดงานในครั้งนี้เป็นการบอกเล่าถึงความเป็นมาความเชื่อของชาวบุรีรัมย์ที่ได้เล่าสืบต่อกันมาตั้งแต่บรรพบุรุษจนถึงลูกหลานอีกทั้งยังเล็งเห็นความสำคัญของภูเขาไฟกระโดงที่เปรียบเสมือนสัญลักษณ์ของจังหวัดบุรีรัมย์ซึ่งเป็นภูเขาไฟที่อยู่คู่ชาวจังหวัดบุรีรัมย์มาเนิ่นนานผ่านการแสดงแสงสีเสียงที่ยิ่งใหญ่ตระการตา จึงขอเชิญชวนประชาชนและนักท่องเที่ยวเข้าชมงานแสงสีเสียงตำนานรักภูเขาไฟกระโดง ทั้งนี้นักท่องเที่ยวยังจะได้ชมกิจกรรมต่างๆอีกมากมายด้วย ซึ่งการจัดงานในครั้งนี้จัดขึ้นภายใต้มาตรการป้องกันโรคโควิด สิบเก้า ตามที่กระทรวงสาธารณสุขกำหนดอย่างเต็มขีดความสามารถ โดยได้กำหนดมาตรการควบคุมพื้นที่การเข้าออกให้เป็นพื้นที่ปิด เพื่อที่จะกำหนดการทำการคัดกรองผู้เข้าร่วมงานให้เกิดความปลอดภัย ทั้งนี้ได้ดำเนินการตามมาตรการสาธารณสุขด้านอื่นๆอีกด้วย เช่น การกำหนดช่องทางเข้าออกจากงานหนึ่งจุด ซึ่งผู้เข้าร่วมงานหรือร่วมกิจกรรมต้องเป็นผู้ที่ได้รับวัคซีนสองเข็ม หรือหลักฐานแสดงผลการตรวจยืนยันว่าไม่มีเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า ในระยะเวลา เจ็ดสิบสอง ชั่วโมงก่อนเข้าร่วมงาน หรือกิจกรรมอีกทั้งยังต้องมีการวัดอุณหภูมิร่างกายว่าไม่สูงกว่า สามสิบเจ็ด องศาเซลเซียส มีการสวมหน้ากากอนามัยตลอดเวลาที่ร่วมงาน และจัดให้มีเจลแอลกอฮอล์สำหรับทำความสะอาดมือไว้บริเวณตลอด ขออภัยขออภัยครับ และจัดให้มีเจลแอลกอฮอล์ที่สำหรับทำความสะอาดมือไว้บริการตามบริเวณต่างๆอย่างเพียงพออีกด้วย
ดิน น้ำ ลม ไฟ เร้นรอยแห่งพลังทั้งสี่ที่ก่อเกิดเป็นทุกสรรพชีวิตบนผืนพิภพแห่งนี้ เกิดขึ้นตั้งอยู่และมอดดับไป หลงเหลือเพียงร่องรอยแห่งความงดงามมิรู้สิ้น ณแดนดินถิ่นภูเขาไฟ แล้วพบกันเทศกาลภูเขาไฟกระโดง สิบสี่ถึงสิบหก มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า
สำหรับกิจกรรมนะคะความยิ่งใหญ่ตระการตาสำหรับงานเทศกาลภูเขาไฟครั้งที่สามในครั้งนี้นะคะจะอยู่ที่ ภูเขาไฟบุรีรัมย์กำลังจะระเบิดขึ้นอีกครั้งนั่นคือเราจำลองการระเบิดภูเขาไฟให้กลับมามีชีวิตอีกครั้งค่ะเราจะจัดทุกๆทุกๆวันนะคะวันละสามรอบก็คือรอบหนึ่งทุ่มสองทุ่มและสามทุ่มของทุกๆวันก็จะเป็นการจำลองการระเบิดภูเขาไฟด้วย Special Effect สุดอลังการพร้อมกับรับชมโชว์นะคะซึ่งเป็นโชว์เรืองแสงนะคะในชื่อชุดอัปสราโชว์เป็นการเล่าถึงปฐมบทของการกำเนิดภูเขาไฟรวมถึงเร้นรอยของอารยธรรมร่องรอยของความเป็นอัตลักษณ์บุรีรัมย์ไว้อยู่ในโชว์ก็จะมีการแสดงทั้งหมดสามวันสามรอบเช่นเดียวกันค่ะอันนี้จะเป็นไฮไลท์พิเศษสำหรับในปีนี้ส่วนไฮไลท์พิเศษยิ่งกว่านั้นค่ะก็คือการประดับประดาไฟนับล้านดวงค่ะตั้งแต่บริเวณทางขึ้นนะคะก็จะเป็นจุดถ่ายรูปต่างๆที่จะทำให้นักท่องเที่ยวเนี่ยได้มาสัมผัสนะคะอากาศเย็นๆในช่วงนี้ชมไฟแสงสีสุดอลังการนับล้านดวงก็สามารถที่จะมาถ่ายรูปส่งต่อภาพความประทับใจเพื่อเชิญชวนให้ นักท่องเที่ยวต่างๆที่ได้รับวัคซีนครบอย่างน้อยสองเข็มเนี่ยเข้ามาให้กำลังใจแล้วก็ช่วยกันฟื้นฟูในเรื่องของการท่องเที่ยวและเศรษฐกิจของจังหวัดบุรีรัมย์ให้กลับมาคึกคักได้อีกครั้งหนึ่งค่ะ
นิวส์ยี่สิบสี่ สุรชัยพีรักษาภาพข่าว นิราชทิพย์ศรีรายงาน